เอ้า พี่น้อง เบิ่งคุณยายออกมาหยังน้อ บ้านมืดเลย <laughs> เข้านอนแล้วเด้พี่น้อง ไปถามกันนะ เฮ็ดอีหยังนั่น แม่เจ้าเฮ็ดหยังแม่
กินข้าว
เอ้า กินข้าวจั่งใดคือจั่งกินไปแล้วว่าหั่น คือจั่งเข้านอนแล้ว
ข้าวเจ้าของกินยามใดก็ได้ แต่ว่าแต่อยาก
เฮ้ย ข้าวเจ้าของกินยามใดก็ได้ตั๊วเนาะ ว่าแต่อยาก กะฮู้ว่าอยู่ แต่ลูกหมายความว่า คือจั่งกินไปแล้วมันบ่ส่วงซั้นบ่ มันเป็นหิวอีกซั้นบ่
นอนบ่หลับ
เป็นคือจั่งสิหิวอีกติ ก็เลยมากินพี่น้อง อันนี้ดึกแล้วเด้นี่ คุณยายลาวลุกขึ้นมากินข้าวอีก กำลัง แต่ว่าไฟดวงนี้เปิดไว้อยู่ แต่ว่าลูกกำลังสิอาบน้ำ กำลังสิอาบน้ำ กำลังสินอนนั่นล่ะ ปิดไฟนอนนั่นล่ะ เสียงดังป้องแลงป้องแลงอยู่ คือบ่เอิ้นลูกหั่น
บ่เอิ้นแล้วเนาะ แนวกินอยู่บ้านเขามีแนวใดก็หามากินนำโลด
เฮ้ย อันนี้วางกินวางใดนี่เด้พี่น้อง กินข้าวกับอินทผลัมวางใดก็กินข้าวกับอินทผลัมกับแกงหน่อไม้หั่นล่ะ ว่าแต่ว่า อันอินทผลัมกินบ่เบิด ก็เลยเอางุ้มไว้พาข้าว มันไปเห็นอินทผลัมก็สิคิดอยากอีกตั๊ว เสียดายเด่น คิดว่าต้องแม่นจั่งใดจะเสียดาย ไสหั่นข้าว
นี่สิข้าว
เอา คือบ่ถือกระติบมา เอาจั่งซั้นมันบ่ลมบ่แห้ง
เอามาพอดีเจ้าของแล้วเนาะ
จั่งใดก็ต้องคิดเสียดายบักอินทผลัมแท้ ไปคิดพ้อว่าเจ้าของกินบ่เบิด ก็เลยสินอน นอนไปนอนมาไปกินอินทผลัมให้มันเบิดกันนะ ก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ ข้อยคิดว่าเด้ แม่นบ่ยาย แม่นบ่นี่ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ เอ้อ ฮู้ทันซั้นแหล้ว
ฮู้ทันเบิดเอาโลดแนวใดก็ได้
<laughs> ก็เรื่องอยากก็สิบ่อยากปานใดดอก แนมเบิ่งทรง ก็สิคิดเสียดายอินทผลัมเจ้าของกินบ่เบิด คุณยายลาวกินบ่หมด บาดก็เลยไปเอาฝาชีครอบไว้พี่น้อง ฝาชีครอบไว้ก็บ่ได้ว่าสิกินอีกเด้ มื้ออื่นก็สิบ่กินอีกแล้ว ก็สิถิ่มแล้ว
ไปเปิดพาข้าวเห็นก็
เออ
อ้าว เสียดายว่าซั่น เอาไปกินกันนะ แล้วแลงย้อนอยู่ตัวนี้วะ
เข้านอนแล้วก็คิดพ้อซั้นตั๊ว ตอนว่างเว็นนั่นก็กินอินทผลัม ก็สิคิดพ้อเนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นเสียดายก็เลยสิลุกก้องแก้งก้องแก้งไปกินอินทผลัมให้มันหมดกันนะ ก็สิว่าจั่งซี้ล่ะในความคิดของลาว กินข้าวเหนียวกับอินทผลัมกับปลาร้า ปลาร้าต่อนค่ะพี่น้อง
ส่ำนี้ก็แซ่บ
ส่ำนี้ก็แซ่บได้ว่าซั่น แล้วก็ปั้นเอาข้าว ปั้นเอาข้าวมา แล้วก็ถือถ้วยส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถือต่องแลงต่องแลงมาล่ะ คือว่านี่บ่เอิ้นใส่ลูก เพราะว่าบ่ได้นั่งกินอยู่ในครัว คุณยายสิบ่มักนั่งกินข้าวในครัว ถ้ากินเองสิบ่มักกินข้าวในครัวค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมักหม่องโล่งๆ เพิ่นสิย่างออกมาหาหม่องโล่งๆ แซ่บบ่หั้นยาย
แซ่บ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเด้ บ่ได้อาหารมากมาย
กินแล้วไปอยู่ใหม่ๆ อยู่ก็แซ่บเสย ก็บ่ใหม่ปานใดดอก ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นี่ล่ะ 2 ชั่วโมงนี่ล่ะ แซ่บเสยล่ะค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บได้ค่ะ กินบ่ยากคุณยาย หากินเองพร้อม บ่เอิ้นใส่ลูกนะคะ สิ่งใดที่พอเฮ็ดได้แบ่งเบาภาระลูก แนวใดที่บ่เหนือบ่ากว่าแรง เลาก็สิบ่เอิ้นใส่ลูกเด้พี่น้อง เฮ็ดเอง เป็นคนที่อยากเฮ็ดเอง อยากช่วยเหลือตัวเอง บ่อยากเป็นภาระของลูก แต่ลูกบ่ได้ถือว่าเป็นภาระนะคะ แต่นั่นด้วยความคิดของคุณยายเองนะคะ สิ่งใดที่พอเฮ็ดได้ คุณยายก็อยากเฮ็ดเอง ช่วยเหลือเจ้าของเอง หาข้าวกินเองได้ แซ่บอยู่บ่ยาย
สุดยอดเลยว่ะ
<laughs> กินกับอินทผลัมหวานๆ ฉ่ำๆ หวานๆ หวานๆ นิ่มๆ หวานๆ นิ่มๆ ก็เลยแซ่บ กินกับข้าวเหนียว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักของแต่ละคนคือเก่าค่ะ คุณยายลาวมักกินแบบนี้ หรือว่าคุณยายลาวกินง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ